สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
แฟนคลับมิวศุภศิษฏ์ฉลองอายุครบ สาม ปี ดันแฮชแท็ก Millions B Day ติดเทรนด์
หัวใจเต็ม ไอ จี จักจั่นโพสต์ภาพคู่เควัฒนาหลังผ่านมรสุมข่าว
นกอุศนีเปิดใจหลังไลฟ์ขอโทษจักจั่นเผยปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องมือพิสูจน์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหมือนไม่เจอนิวนานเลยอะ
ใช่
หนีไปไหนมา
ก็เจ้ลาไปไหน
อะไรวันอาทิตย์เจ๊ยังมาจะทำอยู่เลยไม่ใช่วันอาทิตย์วันจันทร์
หนูไปไหว้เชงเม้ง แน่เห็นไหมเรามีความผิดเราเลิกลากแล้วหนึ่ง
เออเลิกรักเลิกรักได้แต่อย่าเลิกรักนะ
เลิกลาก อ่าเก่งใหญ่แล้วล่าสุดมีคำคมบาดเลือดไหลไปหนึ่งที
เอามาเริ่มต้นข่าวของเราดีกว่านะคะ
ค่ะ
ฉลองอายุครบสามปีของชาวมิลเลียนส์
นึกว่ามีอายุสามขวบตกใจเลยเมื่อกี้หันไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงนะ
อายุแฟนคลับ
อ๋อ
นะเรียกว่าแฮชแท็กนะคะติดเทรนด์
ค่ะ
Twitter เลยละค่ะ
นึกว่าน้องมิวอายุสามขวบ
ตื่นค่ะมิว มิวศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์นักร้องนักแสดงชื่อดังฮอตติดเทรนด์ Twitter นะคะหลังแฟนคลับหรือชาวมิลเลียนส์ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครบรอบวันเกิด สาม ปีส่งความรักผ่านทวีตแฟนๆยังคงติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจให้มิวเป็นจำนวนมากดันเอา แฮชแท็ก Millions B-Day ในวันครบรอบวันเกิดของชาว Millions ในวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ
ติดเทรนด์ Twitter อีกแล้วนะคะ แล้วก็ติดตามผลงานของมิวมาตลอด สาม ปีสำหรับชาวมิลเลียนส์นะคะ หรือว่าแฟนคลับของมิว รวมพลคนรักมิวมารีทวิตกันเพียบค่ะ ซึ่งเวลาผ่านไป สาม ปีแล้วนับตั้งแต่วันที่ทุกคนรวมใจกันรัก และติดตามผลงานของมิวมาโดยตลอด แฟนๆ จัด food truck ของหวานสุดน่ารักให้กับมิวในวันสำคัญ สดใสไปด้วยกัน เห็นแบบนี้หนุ่มมิวยิ้มแน่นอน แฟนๆ เคียงข้างตลอดเลยทีเดียวแล้วค่ะ
เขาชื่อมิลเลียน นิวก็เอาบ้างนิวเลียน
อืม นิวเลียนเอเลียนอ้าวล่าสุดไปนู่นแล้ว
<laughs> แต่ว่า
เอ อ
ครอบครัวเขาน่ารักนะน้องมิวอ่ะแบบแฟนคลับอ่ะเนอะสนับสนุนเป็นอย่างดีตลอดเลยเนอะ
ใช่ไหม ใช่ตัวเขาก็น่ารักเหมือนกัน
อ่ะใช่
นะคะอ่ะมากันที่ไวสาจ้ะกระแสแรงแบบไม่หยุดจริงๆ
อืม เมืองทิพย์
ใช
พระมหาเทวีเจ้าใช่ไหม
่นะคะ ใช่ซึ่งล่าสุดเราก็จิตทิพย์เหมือนกันที่เราคุยกันก็บางทีหลับในบ้างอะไรบ้างเหมือนกันนะคะแต่ว่าล่าสุดต้องบอกว่าความฮอตของเขาเนี่ยปังมากถึงขั้นว่าช่องแปดเนี่ยจีบไปชิมงานละครด้วยเอือไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
อืม อืม อ ม
นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะหรือว่าแม่หญิงลีและอีทิพย์หรือเมย่าลินดาเพราะว่าล่าสุดชื่อเสียงของพระมหาเทวีเจ้าและอีทิพย์นะคะก็ดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศเลยค่ะทำเอาห้างแตกทุกครั้งที่ปรากฏตัวเพราะว่าแฟนคลับต่างรุมถ่ายรูปกันยิ่งกว่าซุปตาจนล่าสุดนะคะสถานีโทรทัศน์ช่องแปดซึ่งเป็นเจ้าแรกที่ชอบให้โอกาสเหล่าเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆมาชิมลางงานละครเลยคว้าตัวทั้งสองสาวเนี่ยนะคะมาร่วมแจมละครเรื่องร่าน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะครั้งแรกประกบกันกับคุณยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มด้วยค่ะ
ตอกย้ำความแรงและเอาใจแฟนๆ ชาวโซเชียล ซึ่งความพิเศษนั้นอยู่ที่พระมหาเทวีเจ้าของเราได้ไปประชันบทบาทกับนักแสดงในดวงใจอย่างยุ้ยจีรนันท์ คือแม่หญิงลีเนี่ยเขาจะต้องไปตกตะลึงกับความสวยของสาวยุ้ย คือตัวแม่หญิงลีเองก็ตื่นเต้นมากๆ ตัวสาวยุ้ยเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันที่จะได้ร่วมงานกับแฟนคลับ นัมเบอร์วัน ที่มาแรงที่สุดในพศนี้
งานนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นซีนที่ไม่ยาวมากแม่หญิงลีและอีทิพย์บอกว่าต้องข่มความตื่นเต้นเอาไว้และกัดฟันฉายแววซุปตาฟาดบทบาทประชันยุ้ยจีรนันท์ให้ผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะเบื้องหลังการถ่ายทำนั้นก็เรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะของทีมงานเป็นอย่างมากหรือแม้กระทั่งสาวยุ้ยเองได้ไม่น้อยค่ะ
และแน่นอนนะคะเมื่อทั้งคู่โคจรมาเจอกันมีหรือจะไม่แชร์ภาพไว้เป็นที่ระลึกก็คือภาพนี้นะคะเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจารึกไว้ซึ่งต้องมารอดูว่าเบื้องหน้าจะออกมาฮาเอ้ยเข้มข้นสมใจแฟนๆมากน้อยแค่ไหนรอติดตามซีนี้ในละครร่าน สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เร็วๆนี้รับรองว่าฮากระจายแน่นอนเพราะว่ามันปังปุริเย่โอเค นัมเบอร์วันค่ะ ก็คือด้วยความที่ว่าแม่หญิงลีหรือว่าพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับ
ค่ะ อืม
ของคุณยุ้ยซึ่งพระมหาเทวีเจ้าก็มาจากชื่อของคุณยุ้ยในละครนั่นแหละใช่ไหม
อืม ใช่ไหมงานนี้ได้มาเจอกันเลยอ่ะก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแต่หลายๆคนก็ชื่นชื่นชมในเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนเนาะ
อืมเพิงพระนาง อืม ค่ะ
คู่นี้เนี่ยเขารักกันมากจริงๆแหละนะคะ
นั่นไง
อืม
มากันที่คุณจักจั่นกันบ้างดีกว่าหลังฝนตกเนี่ยแดดมักจะออกแล้วก็สดใสเสมอนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยได้เคลียร์ทุกอย่างเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าสามารถลุยงานแต่งงานต่อได้อย่างเต็มที่สบายใจเลยละค่ะ
ค่ะ
จักจั่นอคัมศิริสุวรรณสุขว่าที่เจ้าสาวที่ผ่านมรสุมข่าวมาตลอดทั้งเดือนยิ้มออกแล้วนะคะ ล่าสุดโพสต์ภาพจูงมือเควัฒนา ถ่ายพรีเวดดิ้งริมทะเลพร้อมติดแฮชแท็ก เจ เจ เค Stories เตรียมงานแต่งต่อไม่รอแล้วนะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หวานชื่นแบบไม่มีอะไรกั้นแน่นอน ก็เรียกว่าเรื่องราวจบลงแล้วหลังจักจั่นออกรายการโหนกระแส ซึ่งก็มีชาวเน็ตที่ช่วยกันสืบหาตาลทิพย์จนทราบว่าไม่มีตัวตนแล้วความจริงเรื่องข่าวทั้งหลายที่ปรากฏรวมถึงเรื่องที่อดีตผู้จัดการจักจั่นออกมาขอโทษ รวมไปถึงเพื่อนสนิทเนี่ยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ การเตรียมงานในโหมดว่าที่บ่าวสาวก็หวานกันต่อได้เลย
จักรจันทร์โพสต์ภาพหวานพรีเวดดิ้งกับเควัฒนาซึ่งเป็นเจ้าบ่าวนะคะพร้อมกับแฮชแท็กและรูปหัวใจที่ผ่านมาเธอผ่านดราม่ามรสุมข่าวต่างๆในนานนับเดือนเลยนับจากนี้ว่าที่เจ้าสาวก็ยิ้มออกแล้วล่ะค่ะท่ามกลางกำลังใจจากคนในแวดวงบันเทิงทั้งแอฟทักษอรหนิงปณิตายุ้ยจีรนันท์แตงโมนิดาร่วมด้วยกับเพื่อนดาราอีกคับข้างที่เข้ามาส่งกำลังใจให้จักรจันทร์และว่าที่เจ้าบ่าว เป็นให้ผ่านจากพลังข่าวมรสุมต่างๆนะคะแล้วก็เตรียมงานแต่งต่อได้ ไอ จี มีแต่รูปหัวใจเต็มไปด้วยความรักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รู้สึกแบบโล่งแทนจักจั่นจริงๆนะ คิดดูสิว่าเธอต้องเจออะไรมาบ้างอ่ะ
ใช่และช่วงโมเมนต์นั้นนะก็เป็นช่วงโมเมนต์ที่แบบ
อืม
ถ้าเธอไม่ออกมาเคลียร์แบบนี้นะก็ต้องคาใจไปอีกนานใช่ไหมอืม
อือหือ ถูกจริงๆแล้วคือแบบกว่าที่จะออกมาเคลียร์ต้องอดทนนานแค่ไหนอะเนอะแล้วก่อนที่จะเกิดเรื่องอีกอ่ะสิบห้าปีอ่ะ
จริง ใช่ เครียดเหมือนกันนะคะสุดท้ายก็ผ่านไปได้เดี๋ยวรอชมภาพงานแต่งเลยทีเดียวนะคะว่าจะหวานขนาด
อืมเนอะ ค่ะ ใช่เป็นกำลังใจให้
ใช่แล้วค่ะมากันที่นักร้องโซปราโนคนนี้บ้างดีกว่านะคะก่อนหน้านี้คุณพ่อเขาป่วยในเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วก็โรคแทรกซ้อนอื่นๆ
อือหือ
ซึ่งพอระยะเวลาผ่านไปคุณพ่อหายแต่เธอเองยังคงมีจิตที่เมตตามีจิตที่เป็นสาธารณะด้วยนะคะกลับมาช่วยโรงพยาบาลค่ะ
จิตอาสา อืม
ในช่วงเวลาที่โลกยังคงเผชิญการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะที่ทำให้หลายภาคธุรกิจเนี่ยก็ได้รับผลกระทบแต่ว่าในวิกฤตก็ยังมีโอกาสต่างๆแล้วก็ยังทำให้น้ำใจในการทำความดีไม่หวังผลตอบแทนของอีกหลายคนได้ปรากฏขึ้นให้หลายคนเป็นที่ประจักษ์นั่นเองค่ะหนึ่งในนั้นนะคะคืออาตายาชรีนะคะเป็นนักร้องโอเปร่าชาวโคโซโวที่หลังจากทุ่มเทเวลาดูแลคุณพ่อซึ่งล้มป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งมีอาการเบาหวานและก็โรคหัวใจร่วมด้วยจนอาการดีขึ้นและออกจากสถานพยาบาลได้ หลังจากนั้นนะคะเธอก็ยังคงกลับมายังสถานพยาบาลแห่งเดิมที่ให้การรักษาผู้ผู้เป็นบิดาเพื่อเป็นอาสาสมัครช่วยแพทย์ในการดูแลคนไข้ค่ะโควิด สิบเก้า แบบที่ไม่กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมาเสี่ยงชีวิตรับเอาเชื้อโรคร้ายมาสู่ตัวเองด้วย
ซึ่งแม้แต่เหล่าแพทย์พยาบาลเองก็ยังทึ่งและก็ประทับใจกับความเสียสละและมีน้ำจิตน้ำใจของเธอคนนี้ เพราะบุคลากรการแพทย์ต่างทราบดีว่าแม้จะสวมชุดป้องกันมิดชิดแค่ไหน แต่การดูแลคนป่วยโควิด สิบเก้า นั้นทำให้เลี่ยงที่จะไม่รับเชื้อโรคร้ายเข้ามาได้ยากมาก ขณะที่ศิลปินสาววัย สามสิบสอง ปีมองว่าไม่ว่าจะอยู่ในชุดป้องกันตัวเองในสถานพยาบาล หรือเดรสตัวสวยที่เธอสวมขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ต บทบาทของเธอก็ไม่ต่างกัน นั่นคือการมอบความรักความหวังและความช่วยเหลือไปสู่สาธารณชน ดังนั้นสำหรับเธอแล้วทั้งสองชุดถือเป็นความต่างที่ลงตัวอย่างชัดเจนค่ะ บ้านเราก็กลับมามีสถานการณ์ให้ได้ลุ้นกันอีกแล้วนะ เห็นบอกว่าคลัสเตอร์ใหม่อ่ะ
บางแคใช่ไหม
อ๋อสองร้อยกว่าคนแล้วว่า
อ๋อเพราะฉะนั้นก็
ไม่รู้ว่าแบบ เนาะมันจะกระจายไปถึงไหนอีก
เนอะสุดท้ายก็กลับมาอย่าลืมค่ะมันก็ยังสำคัญอยู่ในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆก็เป็นเรื่องพื้นฐาน
อืม ใช่ ต่อให้มีวัคซีนแล้ว หน้ากากอนามัยก็ยังเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดอยู่
ถูกต้องนะคะแต่ว่าช่วงหน้านะคะอีกหนึ่งดราม่าที่ยังไฟลุกไม่จบนะคะสำหรับคุณนกอุศนีนั่นเองหลังจากไลฟ์ขอโทษไปแล้วก็ออกมาเปิดใจอีกรอบหนึ่งค่ะ
<laughs> ค่ะ ทัวร์ลงเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วนะคะหลังจากตอนที่มีเรื่องราวคุณจักรจันทร์เนี่ยทั้งคุณนกเองก็ออกมาโพสต์
อือหือ อืม
ซึ่งก็แรงเหมือนกัน
ออกตัวแรงต้องพูดอย่างนี้อืม
ใช่เรียกว่าสมมติว่าออกตัวมาปุ๊บพอออกมาเคลียร์ปุ๊บดิฟเลยนะคะดิฟปั๊บปั๊บอย่างนี้เลยแอดอย่างนี้เลยเพราะว่า
<laughs> ดึงโบ
โอ้ แหกโค้งเหมือนกันแหกโค้งเหมือนกันดึงเบรกมือไม่ทันเลยทีเดียวนะคะซึ่งล่าสุดก็ออกมาไลฟ์ขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแต่หลังจากนั้นก็ออกมาเปิดใจอีกรอบ
<laughs> ค่ะ แต่ เพราะว่ามันแบบไลฟ์ขอโทษมันก็ไม่ได้รู้สึก
เหมือนแบบว่าเขาไม่รู้สึกผิดอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม ไม่รู้สิ หลายคนก็พูดอย่างนั้นแหละ
เอาเป็นว่าไปดูนะคะว่าเขาจะพูดว่าอย่างไรบ้างค่ะ
อืม
หลังจากที่นกอุศนีนะคะได้มีการไลฟ์ชี้แจงแล้วก็ขอโทษถึงประเด็นต่างๆไปแล้วค่ะล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการถึงความรู้สึกและกระแสต่างๆหลังจากไลฟ์ขอโทษอีกครั้งไปค่ะว่าส่วนตัวเนี่ยได้โทรไปขอโทษจักรจันทร์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอธิบายเรื่องโพสต์ที่โพสต์ไปว่าไม่ได้มีเจตนาแซะ คิดว่าจักรจันทร์ก็คงโกรธส่วนตัวเคารพการตัดสินใจของจักรจันทร์และที่ตัดสินใจไลฟ์สดขอโทษในวันนั้นเป็นเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดผ่านสื่อเวลาขอโทษนอกจากจะขอโทษส่วนตัวแล้วก็ต้องขอโทษผ่านสื่อด้วยที่มาไลฟ์สั้นๆเป็นเพราะว่าไม่อยากพาดพิงถึงคนอื่นอีกค่ะ
ส่วนกระแสหลังจากไลฟ์นะคะ เจ้าตัวไม่คิดว่าการไลฟ์ครั้งเดียวจะเคลียร์อะไรได้ แต่อย่างน้อยก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำนั่นก็คือการขอโทษจักจันต่อมาพิธีกรก็ถามว่ายังมีบางคนเนี่ยมองว่าเจ้าตัวเกาะกระแส รู้สึกยังไงบ้าง เจ้าตัวก็น้ำตาคลอแล้วก็บอกว่าไม่ได้เกาะกระแส ส่วนสภาพจิตใจคำด่าของสังคมเนี่ยไม่เป็นผลอยู่แล้ว เพราะเรารู้ว่าทำไปเพราะอะไร และสิ่งที่อยากบอกกับจักจันก็คือเหมือนเดิม ขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้ ขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเสียใจ ทำให้เขาไม่มีความสุขในช่วงเวลานี้ เขาเป็นคนดีอยากให้เจอสิ่งดีๆ เขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีเสมอ สุดท้ายเจ้าตัวบอกว่าไม่อยากไปอธิบายหรือว่าแก้ตัวกับสังคม ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ คือถามว่านกอุศนีผิดไหม
อืม
ก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าอาจจะแบบว่าเชื่ออาบีแบบ
อืม ก็คือรับสารมาแล้วด้วยความที่คนที่มาบอกเขาดันเป็นคน่
ใช
ใกล้ตัวคงคิดว่าคงไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
แต่ ถ้าจะเรียกว่าถูกก็ไม่ถูกไง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเป็นเป็นคนใกล้ชิดจริงๆ
อืม
เตือนลับหลังก็ได้
อืม
ไม่ต้องเตือนออกสื่อไง
อืม ใช่ไหม
เฮ้ยแกมันอย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ยไม่เชื่อหัวว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นแบบลับหลังได้ไง ไม่ใช่ไปแบบ
ให้กำลังใจกันจริงๆ
แซะออกสื่ออะเนอะ
อืม นะคะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็เดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าการฟ้องต่างๆใครจะโดนบ้าง
อืม ค่ะ รวมถึงคุณนกจะได้ไปงานแต่งงานหรือเปล่า
อ่ะนั่นน่ะสิเดี๋ยวต้องรอชมวันนี้สำคัญสุดว่าจะได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวต่อหรือเปล่าด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ มากันที่คุณอแมนด้าดีกว่านะคะ เตรียมเป็นตัวแทนไปประกวด Miss Universe เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะความมั่นใจเตรียมคว้ามงสามให้กับประเทศไทยเลยนะคะสำหรับอแมนด้า ชาลิสา ออบดัม เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ที่ล่าสุดก็เตรียมเป็นตัวแทนประเทศไทยเดินทางไปประกวดเวที Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมปีนี้ค่ะเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก ส่วนความพร้อมเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าพร้อมตลอดอยู่แล้วสู้เต็มที่แน่นอน ในเรื่องของการเดินทางในช่วงโควิด ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร หลังจากประกวดกลับมาก็พร้อมลงพื้นที่เป็นจิตอาสาช่วยเหลือมูลนิธิกระจกเงาต่อทันที
ก้าวที่สำคัญของเราในการแถลงผลประกอบการ ซึ่งอย่างที่ท่านผู้บริหารได้เรียนแจ้งนะคะว่า
จริงๆมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยแล้วว่าเราเนี่ยอยากไปลงพื้นที่กับเขานะคะ แล้วก็เนี่ยจริงๆมีมีในตารางแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปร่วมร่วมงานกับมูลนิธิกระจกเงา เพราะว่ามูลนิธิของเขาเนี่ยมันก็อยู่ในโรคทางจิตก็คือเป็น mental health ซึ่งเราก็อยากจะมารณรงค์เรื่องนั้นอยู่แล้วเขาติดต่อมาเนี่ยเราก็โอ๊ยอยากทำมากเลย เราไปในฐานะจิตอาสาค่ะใช่เราอยากเป็นจิตอาสาเราอยากช่วยเขา
ส่งคลิปให้กลองแม่อีกอันหนึ่งแล้ว feedback ค่อนข้างดีนะอันนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าพอพอเห็นว่า feedback ดีเราก็ <laughs> รู้สึกโล่งอกมาก แต่เราก็ตั้งใจด้วยแหละค่ะ คลิปนั้นเพราะว่ามันเป็นสำหรับ International Women's Day แล้วเขาก็มีมีโจทย์มาให้พูด เราก็อ่านโจทย์แล้วเราก็โอเค เราอยากพูดอันนี้อันนี้อันนี้ แล้วเราก็ทำวิดีโอมา ซึ่งพอ feedback ดีเนี่ย เราก็ดีใจมากค่ะ
ความพร้อมของเราตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ก็พร้อมค่ะ เพราะว่ายังไงยังไงก็ต้องคิดว่าตัวเองพร้อมตลอดเวลา แต่ตอนนี้เขาก็ได้ได้วันแล้วนะคะ วันที่ สิบหก พฤษภายังไงก็ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะคะ สิบสาม prelim แล้วก็ final วันที่ สิบหก ค่ะ ยังไงก็สู้เต็มที่แน่นอนค่ะ ไม่แค่จะบอกว่าตื่นเต้นมากอะค่ะ ใช่ มันมันตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเราก็รอมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนอะว่า เอ้ย จะประกวดหรือไม่ประกวด จะประกวดวันไหน แล้วพอเขาบอกวันมาเราก็โอ๊ยตื่นเต้นมาก ยังต้องมีแบบอีกหลายอย่างมากที่ต้องทำ จริงๆอะก็มีอยู่แล้วค่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ เพราะว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ยิ่งจัดไมอามี่เนี่ยจะบอกว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงเมืองไทยไปอเมริกาเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งใน safe country ที่เราไปเราไม่ต้องกักตัวด้วยซ้ำ ก็คิดว่าไม่มีค่ะ แต่ก็มันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนขั้นตอนของประเทศอเมริกาอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็ยังอีกอีกสองเดือนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ณตอนนี้ไม่มีค่ะ เมื่อวันก่อนเนี่ยด้าได้มีการซ้อมกับชุด หุยพอใส่แล้วรู้สึกเหมือนองค์ลงเลยค่ะ แล้วเวลาแบบโอ้มันพอมันใส่เต็มยศเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมาเนาะ มันสวยมาก
เด่นของเราเลยค่ะในการประกวดครั้งนี้อะไรจะเป็นจุดเด่นที่จะคว้ามงมาได้ค่ะ
จุดเด่นเหรอคะ ความพยายามของเราไหม เพราะเราก็ทำให้ทุกคนเห็นนะคะว่าด้าเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามและมีความอดทนมาก เพราะฉะนั้นไปที่นู่นเนี่ยเราก็จะปล่อยเอาทุกอย่างออกมาให้เต็มที่นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีครูหลายคนมาก ไม่ว่าจะเป็นสอนเดินสอนพูดมี acting ด้วย ก็จะเอาวิชาเนี่ยที่ได้เรียนมาเอาออกมาให้หมดเลยค่ะ ทำให้คุณครูทุกคนภูมิใจค่ะ
ส่งกำลังใจให้เธอนะคะคนไทยบอกว่าเชียร์สู้ตายอยู่แล้ว
ใช่แล้ว ถูกต้องนะคะ
อืม
มากันที่นี่บ้างนะคะ คุณแมวจีรศักดิ์
วันนั้นเราดูแล้วเราแบบร้องไห้เลยอ่ะ
ใช่ คือเป็นคลิปรายการหนึ่ง
ตอนแรก ตอนแรก The Wall Song บอกไปเลยว่ามันไม่ใช่รายการซึ้งอะไร
อืม
แต่ทำไมเราร้องไห้พี่ยังแบบ
อืม
เฮ้ย ฉันป่วยหรือเปล่าวะ
ใช่ไหม นี่หนูก็รู้สึกคือตอนตอนที่ดูเนี่ย
เออ
คือพอเขาเปิดกำแพงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ใช
แล้วเขาแบบคุณนิโคก็เห็นว่าเป็นลูกปุ๊บ
่ เออ
ก็เดินมากอดกันแต่ลูกก็คือแบบดูแบบ
ลูกก็ร้องอยู่ พี่นิโคก็ร้องไห้
เออ
แล้วร้องต่อไม่ได้อ่ะ
ร้องไห้ ใช่แล้วเราก็ร้องไห้ตามทั้งที่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ
เออถูก ใช่
นอกจากความซึ้งแล้วความหล่อของลูกชายทำเอาหลายๆคนไปเรียกคุณแมวจีรศักดิ์ว่าพ่อตา
อืม <laughs> ไปเรียกคุณพ่อคุณพ่อ
ไปเรียกคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เอาติดตามกันค่ะสะใภ้ทิพย์เต็มบ้านเต็มเมืองนะคะ เรียกได้ว่าความหล่อของลูกชายเป็นเหตุเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณแมวจีรศักดิ์ที่หลังจากลูกชายอย่างน้องทิกเกอร์ไปออกรายการกับคุณแม่นิโค
<laughs>
ก็ทำเอาชาวเน็ตชื่นชมความน่ารักของหนุ่มน้อยคนนี้ แถมงานนี้ค่ะยังมีสาวๆเข้ามาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสะใภ้เพียบเลย จนคุณพ่ออย่างแมวจีรศักดิ์ถึงกับงง พร้อมกับโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี นะคะว่าทำไมมีแต่สาวๆเรียกผมว่าพ่อ งั้นพ่อขอนอนก่อนนะฝันดีค่ะสะใภ้ทั้งหลาย
ล่าสุดค่ะพี่แมวจีรศักดิ์ก็เผยความรู้สึกกับทีมข่าวของเราว่าก็น่ารักดี ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่มีคนชื่นชอบและชื่นชมลูกชาย ส่วนตัวไม่หวงนะคะ แต่เชื่อว่าคุณแม่เนี่ยสแกนเต็มที่แน่ๆที่มีสาวๆเข้ามา ก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องทิกเกอร์ค่ะ
เขาก็อำเล่นๆนะครับไม่มีอะไรหรอก <laughs> เจอหน้าไงเขาก็เรียกสวัสดีครับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ประมาณนั้น
<chuckles> เยอะไหมคะพี่เยอะไหมคะ
แต่ก็ ก็เยอะครับเยอะส่วนใหญ่ก็ก็เป็นมุกเป็นมุกอะไรมากกว่าผมไม่หวงเพราะว่าผมผมถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของของวัยรุ่นนะนะที่เขาจะชอบคนนั้นชอบคนนี้มีแฟนมีอะไรส่วนส่วนเขาจะผ่านการผ่านความความสมหวังหรือผิดหวังอะไรนะผมว่าเป็นการเรียนรู้ของชีวิตที่เขาจะต้องเจอมันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ถ้าเขาจะผิดหวังหรือมันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ถ้าเขาจะสมหวังเราจะไปอย่าไปยุ่งกับเขาเรื่องพวกนี้ทางคุณแม่ก็อาจจะซีเรียสหน่อย <laughs> ที่เขาคงจะแบบว่าคือเขาอยู่กันสองคนนะเนาะก็ต้องเข้าใจเขา
ค่ะ
คือการที่แบบว่าแฟนจะมาดึงลูกไปจากแม่ที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่ด้วยกันแบบอย่างมีความสุขแล้วอยู่มาวันหนึ่งลูกจะให้เวลากับแฟนมากกว่าแม่อะไรเงี้ยเฮ้ยเป็นแม่คนไหนก็ทำใจลำบากอ่ะ
อืม
<laughs> เข้าใจเขาเข้าใจเขาผมมีความรู้สึกขอบคุณมากกว่าที่ทุกคนเอ็นดูลูกเรารักลูกเราแล้วก็
อืม
support ลูกเราส่วนเราต่างหากที่เราต้องคิดว่าในเมื่อเราได้ความรักความเอ็นดูจากแฟนๆขนาดนี้แล้วเราจะต้องทำตัวยังไงที่จะไม่ให้เขาผิดหวังทั้งพ่อและแม่นะครับที่จะต้องเติมให้ลูกว่าเออเมื่อเราได้สิ่งนี้มา
ค่ะ
เราก็ต้องรักษาไว้ให้ดีนะลูกอะไรเงี้ยรักษายังไงก็คือว่าต้องทำตัวให้ดีให้เหมาะสมให้เป็นที่น่ารักต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมขอบคุณนะคะพี่แมวค่ะ
ครับผมยินดีครับ
มั่นใจเลยอะคุณนิโคต้องห่วงมากแน่ๆอะอืม
แน่นอนเนอะคือเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งลูกอย่างเงี้ยอืม
เป็นโลกทั้งใบเลยก็ว่าได้นะเอาจริง
เจ๊เคยเจอนะตอนนั้นยังเด็กๆอยู่ยังไม่มีแววแบบอบอุ่นขนาดนี้ยังดูเด็กไงแต่ตอนนี้คือยืดแล้วก็แบบหล่อแล้วมาดแบบ
ๆค่ะ อืม ใช่ไหม
เนอะ
ดูแบบว่าโตมาน่าจะเป็นคนที่แบบว่าเติมเต็มความรักให้คุณแม่ได้เต็มที่
อืม แต่เหมือนกำลังฝึกเป็นศิลปินอยู่เนอะ
น่าจะนะเพราะว่าทรงก็ได้เลยนะ
ใช่ไหมเพราะเห็น ใช่เพราะเห็นพี่นิโคบอกมีเรียกไปคุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนอะรอเป็นแฟนคลับเลยละค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
มากันที่ข่าวดีของโอ้โหแฟนคลับโดยเฉพาะช่องสามนะคะเพราะว่ากลับมาเยือนช่องสามเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่ยุทธหรือคุณสรยุทธ
อืม
อ๋อเรียกว่าโอ้โหน้ำตาไหลกันเป็นแถวเลยละค่ะ ไม่ปล่อยให้แฟนข่าวต้องรอนาน อดีตนักเล่าข่าวชื่อดังสรยุทธสุทัศนจินดาก็ได้ออกมาปรากฏตัวในข่าว ช่วงครอบครัวบันเทิงในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ท่ามกลางการต้อนรับสุดอบอุ่นของทีมงานและผู้ประกาศข่าว อาทิไก่ภาสิทธิ์ก็ได้โพสต์ภาพลงใน Instagram พร้อมระบุข้อความพี่ยุทธมาแล้ว เช่นเดียวกับไบรท์พิชยทันก็ได้โพสต์ภาพเดียวกัน พร้อมข้อความบอกว่าเมื่อเช้ามีคนมาให้กำลังใจพวกเราถึงห้องส่งเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีบรรยากาศที่ทีมผู้ประกาศและพนักงานมายืนรอรับสรยุทธที่หน้าลิฟต์และเมื่อลิฟต์เปิดนะคะทุกคนก็ร้องเพลงแล้วก็นำดอกกุหลาบสีแดงมามอบให้หลังจากนั้นสรยุทธขอบคุณทุกคนก่อนจะกอดกับทุกคนด้วยความรักและความคิดถึงพร้อมกับทักทายทีมงานอย่างเป็นกันเองก่อนจะเดินเข้าไปทำงานในชั้นที่เจ้าตัวนั้นเคยมาทำเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมค่ะ
ด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ร่วมต้อนรับสรยุทธที่สตูดิโอช่อง สาม เช่นเดียวกัน โดยมีการจับมือและสวมกอดต้อนรับอย่างอบอุ่น เจ้าตัวได้เผยความรู้สึกกับทางทีมข่าวว่าดีใจมากๆที่ได้เจอพี่สรยุทธแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมาก แต่หลังจากนี้ก็จะนัดคุยกันอีกครั้ง
ก็ดีใจครับที่แกได้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจให้แกเสมอมาอยู่แล้วครับพอดีว่าเมื่อวานพี่ไม่ได้มีโอกาสไปไปไปรับแกก็เออเลยพี่หมวยแกก็ถามบอกมีอะไรจะฝากถึงพี่ยุทธไหมพี่ก็เลยบอกว่าให้ฝากบอกพี่ยุทธละกันว่าให้พี่เป็นแม่ทัพผมผมจะเป็นทหารให้พี่ยุทธเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อือฮึเพราะว่าก็ก็เคารพกันมาตลอดอยู่แล้วอะ
ก็มีหลายคนก็อยากให้พี่หนุ่มกับพี่สรยุทธแบบได้มีโอกาสจัดรายการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อขอบคุณครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องต้องขึ้นอยู่กับทางทางช่องด้วยอะไรเงี้ยครับว่าช่องเอ่อจะเล็งเห็นยังไงครับคือตัวพี่เองก็ก็เอ่อเอ่อแล้วแต่ทางช่องครับแล้วก็ต้องแล้วแต่ทางพี่ยุทธของพี่ก็บอกแล้วพี่เป็นผู้ตามครับ
คุยอะไรกับพี่สรยุทธบ้างคะพี่หลังจากที่ได้เจอกันแล้ว
เอ่อก็มีคุยกันนิดหน่อยครับเดี๋ยวคงต้องต้องคุยกันอีกทีหนึ่งต้องต้องมีการนัดคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
อืมค่ะ
ครับผมก็เบื้องต้นก็เป็นเรื่องที่คุยกันคงคงขออนุญาตอันนี้ขอเป็นเป็นเรื่องที่คุยกันเองแล้วกันเนาะ
โอเค
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะโอเคค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ได้ ครับผมครับขอบพระคุณนะครับครับครับโอเคครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
มาตอนนี้นะคะขอบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนต้องติดตามกันกับผลรางวัลออสการ์คือไม่ใช่รางวัลนะคะคือผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง
ค่ะ อืม
อืมจะมีใครติดตามกันค่ะ ประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงออกมาให้ได้ทราบกันแล้วสำหรับเวทีออสการ์หรือ Academy Award ครั้งที่ เก้าสิบสาม งานประกาศรางวัลเพื่อยกย่องบุคลากรอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่และมีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกโดยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาปริยังกาโชปรา นางเอกบอลิวูดและนิกโจนาสสามีรุ่นน้องซึ่งก็เป็นนักร้องนักแสดงชาวอเมริกันรับหน้าที่ประกาศโผนี้ร่วมกันค่ะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ารายชื่อผู้เข้าชิงออสการ์ในปีนี้หลายสาขาไม่ต่างจากผู้เข้าชิงอีกหลากหลายเวทีก่อนหน้าแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือนี่ถือเป็นครั้งแรกที่มีผู้กำกับหญิงผ่านเข้าชิงรางวัล Best Director เวทีออสการ์ถึงสองคนนั่นก็คือโคลอีจาวผู้กำกับเชื้อสายจีนจากหนัง Nomadland รวมถึง Emerald Fennell ดาราและผู้กำกับดาวรุ่งจากผลงานหนัง Promising Young Woman
ขณะที่อีก สาม ผู้กำกับที่ผ่านเข้าชิงชัยรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมปีนี้ ประกอบด้วยลีไอแซคชุงนะคะจากหนังเรื่องราวผู้อพยพชาวเกาหลีในอเมริกาเรื่อง Minari ค่ะ และก็ยังมีโทมัสวินเทอร์เบิร์กนะคะจาก Another Round และเดวิดฟินเชอร์จาก Mank ค่ะ ซึ่งเรื่องหลังสุดนี้ได้ผ่านเข้าชิงออสการ์ปีนี้สูงสุดรวมถึง สิบ สาขาด้วยกัน ในส่วนของรางวัลสูงสุดอย่าง Best Picture นะคะ หรือว่าภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นอกจากจะมีหนัง Nomadland Minari Mank Promise Young Woman แล้ว ยังร่วมด้วยกับหนัง The Father ค่ะ Sound of Metal ค่ะ Judas and the Black Messiah นะคะ แล้วก็
เมสยาค่ะ
Messiah นะคะ แล้วก็ The Trial of the Chicago Seven ค่ะ
สำหรับรางวัลนักแสดงนำชายนะคะแน่นอนมีชื่อของแชดวิกโบสแมนพระเอกผู้ล่วงลับจาก Ma Rainey's Black Bottom รวมลุ้นกับแอนโทนีฮอปกินค่ะจาก The Father Gary Oldman จาก Mank Steven Yeun นะคะจาก Minari และ Riz Ahmed จาก Sound of Metal
ด้านรางวัลนักแสดงนำหญิงไม่พลิกความคาดหมายนะคะ มีชื่อแอนดราเดย์จาก The United States versus Billie Holiday ค่ะ Frances McDormand จาก Nomadland Viola Davis นะคะจาก Ma Rainey's Black Bottom ค่ะ และ Carey Mulligan จาก Promise Young Woman ด้วย โดยแฟนหนังนะคะสามารถรอลุ้นผลรางวัลออสการ์หรือ Academy Awards ปีนี้กันได้สดๆ ช่วงเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ตามเวลาในไทยทางช่อง True Film เอช ดี True Vision ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง ค่ะ
ปีนี้ก็จะเลทนิดนึงนะคะตามสถานการณ์โควิดนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวบันเทิงผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างเลยค่ะ รวมไปถึงช่องทางต่างๆนะคะ ติดตามได้ค่ะ True ไอ ดี Line Facebook Twitter Instagram YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ